สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผมบอกเพื่อนว่ารุ่นนี้มี ตัวถนอมแบตเตอรี่ครับฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูครับ โอ้จอกับจอมันกระพริบเร็วไปหน่อย จริงๆคือ 22 22.8 นะครับ แต่ว่า อัตรากระพริบสูงเลยอาจจะเห็นเป็นภาพกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ที่แอปอะครับ ที่แอป เอามาที่ฟังก์ชันนี้ครับแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมปรับให้ดูครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูว่า ตอนนี้คือประมาณ 22 วัตต์นะครับ 22 วัตต์ 22.8 23อ่ะแต่ผมจะปรับให้มันชาร์จเป็นแบบชาร์จธรรมดานะครับ ปรับแล้ว ก็เหลือแค่ 13.3 วัตต์นะครับ 13.3 วัตต์ อันนี้ปรับเป็น max นะครับ แต่ถ้าเราปรับกลับไปเป็น แค่ลงแค่ step เดียวก็พอครับเนี่ยครับ ไอตัว charging speed มันจะไม่ทำงานนะครับ มันก็จะกลับไปชาร์จเร็วเหมือนเดิม นะครับ ถ้าผมปรับอันนี้มา ปุ๊บ ก็จะเหลือประมาณ13 วัตต์ก็จะช่วยถนอมแบตได้ดีครับ ถ้าใครไม่รีบใช้งานหรือว่าไม่ได้จะพาเครื่องไปที่ไหนครับ ก็ชาร์จแบบนี้ก็จะช่วยให้แบตเตอรี่นะครับถนอม ฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ